พี่น้องครับผมอยากให้เห็นความงดงามของความเป็นแม่ครับ นี่คือเป็ดเทศนะฮะเป็ดเทศที่แม่เขาฟัก ลูกออกมาแล้วนะครับเราก็แยกลูกนะฮะแยกลูกออกมาเพื่อจะมาดูแลเอง นะครับเพราะว่า มันมีทั้งเป็ดและไก่นะครับที่สวนนะครับ แต่แม่กลัวว่าลูกเนี่ย จะกินอาหารกันไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยเวลาให้อาหารเนี่ยเห็นไหมฮะ เวลาให้อาหารปุ๊บเนี่ยแม่เขาก็จะมา เนี่ยมาคอยดูแลลูกเขาเงี้ย คอยบอกลูกว่าเอ้ยมันกินยังไงอะไรยังไงหรือเปล่าเราไม่รู้นะ เนี่ยดูเอาเองครับดูเอาเอง เห็นไหมฮะ นี่คือ ความเป็นแม่ครับความเป็นแม่ เห็นไหมเหมือนเขาบอกลูกอ่ะเอ้ยต้องกินอย่างนี้นะลูกนะเห็นไหม แล้วเด็กๆก็เชื่อฟังแม่นี่เห็นไหมเขาก็อยากจะพูดอะไรนะเอาพูดเลยพูดเลย โอเคโอเค เห็นไหม นี่แหละครับ